กล่องสุ่มปีใหม่2569
เย
มูลค่า
้มูลค่า
30,000 บา
เฮ้ย
ท เอ็งเคยยัง
ไม่เคยเลย
เอ็งเคยยัง
ข้าเคยแล้ว
เอ็งเคยยัง
เคยแล้วครับ
โอเค
ข้าเคยแล้ว
โอเค
ครับ
อย่ามองไม่เดี๋ยวดิ เอาดิ
อ่ะเดี๋ยวให้นายเปิด
อ้าวโยนมาฆ่าเฉยเลย
อ้าว
ไม่ใช่เปิดกล่อง
อ๋อ
เป็นหนูครั้งที่แล้ว
อ๋อ
อย่ามองพี่ดิเอาเดียวเลยเทปให้เด็กมันฝึก
เปิดเลยพี่
นี่เปิดเลยได้ไหม
ไม่เอ็งไม่บอกอะไรกันเหรอ แบบเฮ้ยกล่องนี้อะไร
อ๋อ เรามาเปิดรอบนี้เพราะว่าเราอยากแก้มือจากรอบที่แล้ว
รอบที่เราเจ๊ง
ครับเจ๊งเยอะด้วยพี่เป็ด
ใช่ แต่รอบนี้คาดหวัง
อ่ะเดี๋ยวนี้เรานี่ดีกว่าเก่งๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
เก่งอยู่ครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่
22พี่
อ่ะ
23
25ครับ
พี่33เดี๋ยวนี้เราเป็นเพื่อนกันเลยไหม
เพื่อนเลยเหรอพี่ยังไม่บอก
อ่ะ สนิทสนมกลมเกลียว
กลมเกลียวเลยนะ
เพื่อความกลมเกลียว
ได้
ไม่เพื่อนเราไม่ทำให้คนอื่นอึดอัด
ครับ ไม่ทำให้เขาอึดอัด
อ่ะเพื่อน
เป็นเพื่อน
ให้มันสนุกสนานไงเพื่อความสนุกสนานใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวเรามาแบบละลายพฤติกรรมกันก่อนดีกว่าอ่ะวนนะ
ครับ
หันหลังมา
ป๊าบวนไหนวนซ้าย
วนนุ่น
วนนี้เหรอ
โอเค
มา
เอาไปทะนุถนอม
ทะลุถนอม
อันนี้เอาแบบน่ารักน่ารัก
โอเคมา
เอาวนนี่วนนี่
เอาวนนู่นเหรอ
คิดดีๆปีแรก
เปิดเป็ด
โอเคโอเค
เป็ดเพื่อน
นี่ครับ
สนิทแล้วสนิทแล้ว
สนิทแล้ว
วันนี้คือเราไม่เรียกพี่
ไม่เรียกพี่
เรียกอะไรว่าอะไร
นายข้าเอง
ข้าเอง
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 เองนำเลย
โอเอ
สรุปวันนี้ยังไงอันนี้คือกล่องสุ่มอะไรนะ
กล่องสุ่มปีใหม่2569
69เขาอยากแก้มือกัน
ได้
แล้วก็แบบถือว่ามาให้ไอเนี่ยมาลองเปิดมั่งแบบนี้มันตื่นเต้น
ครับ
กล่องนี้ 30,000 บาทครั้งนี้แล้วเราเปิด
30,000
20,000 กัน
เงิน 30,000 อยู่เนี่ย
ใช่
ได้อะไร
โอ้ได้
ได้ iPhone
สายชาร์จ
ใส่ชาร์จแล้วได้โฟนอะไรวะ
เคสโทรศัพท์
15 14 15
15แต่เราแจกไปแล้วอันนี้เราก็หวัง
ใช่
ถ้าเอาคืนทุนหน่อยก็
iPhone 17 Pro Max มาจบ
มึงบอก17 Pro Max เลยเหรอ
เครื่องจะปิดงานหรือ17ธรรมดาก็ได้ก็ 29,000
เดากันไหมว่าวันนี้เราได้เท่าไหร่แต่กล่องได้ 30,000 บาท
ถ้าผมเดานะ 30,000 นะ
100,000
100,000มึงไปดูช่องไหนมาเนี่ย
โอ้
ข้าวอะหวังสูงเลยหวังสูงเลย 100,000
เท่าไหร่
25,000ขาดทุน 5,000
กูว่า 20,000
23,000ไป
อ่ะแพ้ทำไป
แพ้
ใครไม่ใกล้เคียงสุด
เล่าความรักเรื่องนึงดีกว่า
แล้วความลับ
ได้
เดี๋ยวเราให้เด็กใหม่
เดี๋ยวจดไว้เลยนะจดไว้เลย
เปิด ครั้งที่แล้วเด็กใหม่เปิดแล้วเองน้องใหม่เองเปิด
ไอ้นาน 100,000นะ
สรุปเปลี่ยนราคาไม่ได้พี่
ไม่ได้แล้ว
โอเคได้นะครับเปิดให้
โอเคมึงเต็มตัว
เปิดอะไรกันหน้าเปิดอะไรกันหน้า
2568 เฮ้ย
สวัสดีครับ
มา
อันนี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
กล่องสุ่มครับ
อ๋อกล่องซุ่มทำไมมันนูนๆอย่างนี้วะ
กล่องสุ่ม
แสดงว่าของดี
มีใครอยู่ข้างในปะเนี่ย
2569ลองแดกพวก2568แบบพวกเราพี่ว่ากี่บาท
โอ้ถ้าดูจากตรงนี้
อุ้ย
เอาสักประมาณ
เต็มกล่อง
15,000 ไป
จาก30,000เนี่ยนะ
อ่ะอันนี้ 30,000 เหรอ
ใช่ทั้งกล่องคือ 30,000
กล่องนี้ 30,000 บาทก่อนเราเริ่มจับกัน
อ่ะถ้าดูจากแค่นี้เหรอ 15,000
โอเค
เอา
15,000
15,000
ถ้าเกิด
15,000
นะ
ใครไกลสุดคนนั้นเล่าความลับ
จะมีใครไกลเกินแสน
เฮ้ยออกได้ปะวะ
เรื่องตัวเอง
ออกทันปะ
ไม่ทันแล้วเข้ามาแล้ว
ผมตีไป100,000แล้ว
ให้เปลี่ยน
18,000
โอเค
18,000เอา 18,000
F 15,000นะ
ไอ้นี่มันเอาตัวรอดนี่หว่า
เอาโอเคเราเริ่มกัน
โอเค
เองเริ่มเลย
ต่อไปอะไรวะอันแรก
มั่นใจมั่นใจ
เปิดเลย พี่ว่าผ้าเช็ดตัวหรือผ้าห่ม
ผ้าผม
กูดูเนี่ยก็ผ้าขนหนูไอ้กวาง
เลยพี่ผ้าผม
เอ้ยผ้าเช็ดตัว
เฮ้ย
ผ้าห่ม
ผ้าห่มเฮ้ยหรือมันผ้าขนหนูวะ
ผ้าขนหนู
เฮ้ย
ผ้าขนหนูปะวะ
อันนี้พี่ว่ากี่บาท
อันแรกนะครับเป็นแบบผ้าห่ม
ครับ
120 บาท อีกไกลเลย <laughs> ต่อเลยครับเริ่มต่อไป
ป้า
อะไรอ่ะ
แล้วหนูไม่แน่ใจว่ามัน อะไรวะกระเป๋าอะพี่
พี่เอ็มลองรีวิวหน่อยครับ
ปลาทูน่าครีบน้ำเงินใส่ของเบ็ดเตล็ดอายุต่ำกว่า7 ปีห้ามเล่น
เฮ้ยของที่เก็บของครับ
ใส่กระเป๋า
เป็นกระเป๋า
ใส่กระเป๋า
เฮ้ยคุณเล่นไม่ได้
เดี๋ยวเอากล่องตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมหยิบมาให้ทีละอันค่อยๆ
อายุต่ำกว่า7 ขวบ
โอเค
เปิดทีละอันรีวิว
ได้เลยพี่
เพราะอันนี้กล่องนี้มันค่อนข้างแพงครับทุกคนมันแบบไอ้นี่
อ่า
เริ่มอย่างต่อไปครับ
ครับพี่เป็ด
เอ้ย
นี่คือสิ่งต่อไปที่เราได้ครับเป็นแบบเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับต่อยมวย
น่าจะนวมพี่เป็ด
ดูนี้ก่อน
อ่ะอันนี้
เอาไปกระเป๋า
ไปกระเป๋า
มันกระเป๋าเปิดได้
แบบน่ารักน่ารักพวกแบบอาจจะใส่พวกปากกาแบบจุกจิกจูจี้ป่ะ
ไปโรงเรียนพกปลาไปอะ
อ้าวเท่นะ
เฮ้ยชอบนะหนูชอบ
เท่ไหม
กระเป๋าสัตว์พวกเต่าพวกอะไรเนี่ย
ไม่ต้องบอกพี่พี่รู้
นะ เฮ้ยทำไมรู้
จะบอกว่าชอบ
ว้ายตาย
ไม่สไปเดอร์แมนมึงยังอยู่ห้องไอเกมอยู่เลย
ดูอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ มีเครื่องเป่าลมมันดูยิ่งใหญ่
น่า ผมว่าน่าจะเป็นกระสอบทรายพี่เป็ด
กระสอบทรายลมเฮ้ยมึงเคยเห็น
ปั๊มไปไหม
ไอ้โก้เป่าหน่อย
โอ้โห
ให้พี่อาร์ตปั๊มให้พี่อาร์ตปั๊มให้
เดี๋ยวให้หลังกล้องลองแบบมันจะเป็นแบบ
โอเค
อ่ะ
กระสอบทรายลมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้จริงไหม
เดี๋ยวส่งให้เขาดีๆสิ
ไม่ มันปลอดภัยมันปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
อ๋อมันปลอดภัยปลอดภัย
ต่อไปครับอันนี้
ครับพี่เป็ด
โอเค
อุ้ยเฮ้ยนี่ผมอยากเลี้ยงอยู่ตัวเนี้ย
ที่เช็ด
อันนี้คืออะไร
ขอได้ไหม แมงแคะไง
ไม่ใช่
เอ้า
มันคือไม่แค่แต่มันคือ
ผมดูมันก็ไม้ถูพื้น
ที่เช็ดที่เช็ด
วางผู้ถ่วง
อย่างนี้อย่างนี้หรอ
ใช่
ก็ฟิวไม้ถูพื้นนะครับก็น่ารักน่ารักต่อมาครับที่เราได้นะครับนี่เป็นผ้าเช็ดตัว
ใช่ครับ ครับ
ไม่กี่บาทหรอกไอ้นายเก็บไว้เพื่อเปียก ครับก็ได้ของดีเด่นมาครับ
อันนี้เปียกบ่อย โอเค
อันนี้ต้องรีวิวไหมว่าแบบมันหนีบได้ยาวแค่ไหน
เฮ้ยเราชอบเอามาหนีบหน้ากันไง
ฮะ
แต่ร้านนี้ดีนะ
ครับพี่
ของเต็ม
ของเต็ม
ร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะโดนแล้วก็เหมือนเดิมเราให้ทีมงานเราสั่ง
ครับ
ผมเปลี่ยนราคาทันไหม
ไม่ได้แล้วครับ
5,000
ไม่ได้แต่ร้านนี้นี่ปกติครับเปิดมามันจะมีพวกแบบการกระแทกเยอะคือของน้อยแต่ร้านนี้แล้วที่ผมจับคือแน่นมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านกันต่อไปครับที่เราได้
คือเหมือนของล้วน
เยติ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้แพง
ของแท้เปล่า ถ้าของแท้ก็ไปเป็นพัน
อ่ะเป็นพันอันนี้เป็นพัน
เฮ้ยเหมือนเจ้าของจริงป่ะ
จริงป่ะ
1,400
อุ้ย
อุ้ย
เหมือนเจ้าของแท้นะครับทุกคน
1,450
ข้างหลังเขาเขียนว่าแบบเนี้ยไอ้แบบมีแบรนด์เยตินะครับมีราคาบอกอันนี้น่าจะของดี
เฮ้ยผมขอได้ไหมพี่
เอาอีกแล้วรอบที่แล้วก็เอาไปนะ
เอาไว้ใส่น้ำชา
เฮ้ยของแท้
อุ้ยของแท้
เดี๋ยวพี่ดีกว่า
แท้เหรอ เอาได้
ครับพี่ดีกว่าพี่ดีกว่าไปยาวๆเลยครับทุกคนอย่าตอบมา
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะหน้ากาก
อ๋อ โอ้ยไอ้นี่โกะมึงต้องลอง
อ่ะใส่แล้วเป็นไง
อันนี้เป็นแบบเดี๋ยวลองรีวิวครับ ผิดด้าน
อ๋อโทษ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 
อัดอั้นใช่ไหมเป็นพระ
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ยตบจริงเหรอโอ้ตบมือ
ตบมือตบมือตบมือตัวเองตบมือตัวเอง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยด็อบบี้ปะเนี่ย
เฮ้ยร้องไห้
อุ้ยร้องไห้ด้วย
ร้องไห้เฮ้ยน้ำตามีน้ำตา
เฮ้ยมันร้องไห้ด้วย
หันมามองกวางทำไม
มันมีน้ำตา
เฮ้ย
เขาถึงไม่รักเรา โอ้โหฉันเศร้าเหลือ
โอ้
ไม่ก่อนถามเขาอ่ะมึงก็เหมือนกัน
เกิน
ทำไมเขาไม่รักมึงแล้วก็อย่างต่อไปนะครับ
อุ้ยอันนี้ผมเคยเล่น
อุ้ย
อันนี้แก้วอ๋อ
ดูเห็นแก้วเหล้า
โอ
ก็
อ๋อ
้
เอาแก้ววาง
อันนี้คุณน่าจะชอบนะ
เดี๋ยวดิ
อันนี้เหมือนจะเป็นแบบ สำหรับการสังสรรค์
เดี๋ยวดูทรงเดี๋ยวได้ใช้
แต่อย่าไปเล่นการพนันนะน้องๆ
ไม่ดี
คือมันไม่ได้สลับพนันนะครับมันคือแบบไว้สังสรรค์กันครับก็คือ
มันคือรูเล็ก
จะมีแบบมีน้ำสนุกแล้วก็เราก็จะหมุน
ครับ
แล้วก็ถ้าลงอันไหนก็คนนั้นก็กิน
อ่า
เดี๋ยวนี้ไปพรุ่งนี้เลยต่อไปครับเราได้เป็นอันนี้ครับ
ทำไมความรู้สึกเหมือนร้อยกว่า
เพื่ออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรจุงหมาจุงหมา
เอาออกกันดูไหม
มันจะเป็นแบบที่จูงหมานะครับทุกคนแต่ว่าจะเป็นแบบสายน่าจะเป็นแบบรูดได้ คือปกติมันจะมีแค่สายนะแต่นี่แบบขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับไม่มีกล่องเยอะว่ะ
อุ้ยแต่พี่เลี้ยงแมว
มาครับทุกคน
อุ้ย
และ
พี่เอวบ่อยมาก
โอ้โหเฮียเครื่องออกกำลังกายไม่เอาแล้ว
มันคือเครื่องออกกำลังกายครับ เครื่องออกกำลังกาย
เครื่องไถ
เครื่องไถหน้าท้องอันนี้ก็
อ๋อ
ไม่ได้แพงมากนะคุณแต่ว่าเราสังเกตกันว่าปกติกล่องนี้จะมาแบบของญี่ปุ่นเยอะนะ
ครับพี่เป็ด
อ่า
แล้วก็มีอันนี้ที่วางโทรศัพท์
เอ้ยอันนี้ขอ
ของดี
อันนี้เป็นร้านกล่องสุ่มจากแบบของญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้ครับผมสั่งมามั่วซั่ว แล้วก็ต่อไปทุกคนน่าชอบกันครับ
ครับพี่เป็ดว้าย
อุ้ย
ของแท้ป่ะ
โปเกมอน
อีบุย
นี่ถ้าของแท้ก็แพงนะ
เก็บนานขายได้นะ
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่ล่ะค่ะนี่นี่นี่
ไม่มีราคาบอกอุ้ย
อุ้ย 495 บาท
490 อุ้ยน่าจะของแท้น่าจะของแท้
คือกล่องเยอะมากครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาแบบไวๆเลยดีกว่าเพราะกล่องแบบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นี่มา
ได้
อุ้ย
อุ้ยหูฟังอุ้ยอันนี้แพง
อุ้ยไม่
โอ้นี่
อุ้ย
อันนี้แพงอันนี้แพง
โซนี่ สี่
4,900
อุ้ย
ฮะใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ 4,900 ครับ
ในนี้เขียนว่า 4,990 บาท
วาย เอามาเดี๋ยวผมลองเก็บไว้ก่อน
ว้าว
เดี๋ยวเราค่อยมาฟัง
เดี๋ยวลอง test เหรอ
test เสียง
บลูทูธด้วย
มีบลูทูธนะครับเรามีระบบแบบ voice sensoring พี่กวางจะเป็นแบบ
ฮึบ
กระจกไฟปะ
เฮ้ยมีไฟด้วยเหรอ
กระจก
น่าจะเป็นกระจกไฟนะ
ไหนไฟมึงวะ
เดา
เป็นกระจกตั้งน่ารักน่ารักไว้แบบส่องแต่งนงแต่งหน้า
กระจกเฉยๆ
พี่โก้เอาไป
อุ้ย
อันนี้น้องกวางไว้ใช้
มีนี่อ๋อ
ไม่เอาไปติดกระจกรถเห็นจะหลุด
อันนี้คืออะไรครับพี่กวาง
นี่ไงอันนี้ขาวัน
อุ้ยน่ารัก
อุ้ย
เออน่ารักน่ารัก
น่ารัก เฮ้ยอยาก
<laughs> จองแล้ว
ไอ้พี่
ได้เหรอ
จองแล้ว
ขายหลังกล้องประมูลเปล่า
เดี๋ยวค่อยมาเลือกแล้วก็จะมีขาแบบน่ารักน่ารักไว้ตั้งอย่างนี้
เฮ้
น่ารักครับใช้ได้ใช้ได้เพิ่มมูลค่าจานชามจากญี่ปุ่น
อีกแล้ว
เฮ้ย
อันนี้น่ารักไว้ใส่พวกทรงพวกซุปไหมครั้งนี้ดูของดีกว่าครั้งที่แล้ว
อันนี้ดี ดีมาก
ของมันดูแบบใช้ได้
ครั้งที่แล้วได้อะไรมั่ง
โอ้โห
ปีโป้
เออของกิน
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ยูโร
เอ้ยร้านนี้ดี
สายชาร์จ
อันนี้ก็ของดีนะอันนี้ของดี
อุ้ย อุ้ยทำไมมันดูไฮเทคจังอะ
อุ้ย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
คืออะไรครับพี่กวาง
สตาร์เวล
อ๋อที่นี่ผมไหมพี่
ที่นี่อ๋อ
อ๋อ
อ๋อที่นี่
เออ
ใช่ที่ดีผม
ผม
มันคือเครื่องดัดผมครับแต่ว่าไม่ม
อ๋อ
เอาตีไว้300ได้อยู่
ี
300 ถึง 500แถวนั้น
เออ 300 400
ไปครับเราไปต่อเลยครับต่อไปทุกคน
LS เป็นอะไรอ่ะ
ได้เป็นแบบ
เมาส์เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ดูไม่เหมือนอะไรเลย
หูฟังปะ
เดี๋ยวไหนผมขอลอง
อุ้ย
อ๋อ
ดูหน่อย
ไอแบตเตอรี่
เฮ้ยที่โกนหนวดเปล่า
นั่นแหละพี่แบต
เฮ้ยใช้ตัดแต่งหนวด
เฮ้ยพี่
โอ
เขา
โกน้ โกนเลยโกนเลย
เฮ้ยออกเหรอออกเลยเหรอ
เฮ้ยพี่นี่ผมซื้อ
เฮ้ยอย่างนี้มันดีอย่างนี้มันดี
เป็นแบตเตอรี่นะคุณอย่างนี้ดีนะเพราะว่าอย่างเงี้ยมันจะแบบมัน
โอเค
พกไปไหนก็ได้
พกไปไหนก็ได้แล้วก็แบบมันแบบได้ทุกซอกทุกมุมไม่มีของติ๊งต๊อกนะต่อไปเส้นใหญ่นะครับทุกคน
ใช่ ครับ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้
อุ ย
แล้วก็มีถุงเท้าด้วยถุงเท้าน่ารักน่ารักน่ารักนะครับ
เอ็นนี่เทคเตาหมูกระทะครับผม
ชอบชอบ ขอถือ
พี่กวางล็อกแล้ว
อันนี้เตาหมูกระทะนะครับด้านนี้
คือเป็นเตาหมูกระทะ
อันนี้ต้องมีเป็นพันน่ะ
ย่างไฟฟ้าแต่กูว่าร้านไอ้เนี่ยไม่น่ามีโทรศัพท์แล้ว
ทำไมพี่
แม่งเหมือนไปซื้อของในห้างมาให้เรา
ไม่เขาอาจจะขายเกี่ยวกับเขาอาจจะเป็นคนขายที่เกี่ยวกับพวกอันนี้ไง
รวมมิตร
เขาเดินโซนครัวก่อนเดี๋ยวไปโซนโมบาย
เดี๋ยวรอดูอันนี้ที่สั่งมาเป็นสั่งอะไรเขาบอกว่ากล่องสุ่มปีใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
ครับพี่เป็ดต้อนรับปีใหม่
ใช่
ไม่ได้กล่องสุ่มไอโฟนคือพวกเราแค่แบบ
คาดหวังว่าเป็นโทรศัพท์
คาดหวังเฉย
แต่จริงมันคือกล่อง
สุ่มปีใหม่
ปีใหม่
ๆปีใหม่
น่าจะเป็นของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็คือมึงเชื่อไหมถ้าเราเอาเงิน 30,000 ไปเดินซื้ออะ
ไม่ถึง ผมไม่เต็มที่เลยคือ TikTok ตอนนี้มีโค้ด
แต่อันนี้ก็หลักร้อย
ครับ
อุ้ยผมว่าถึงพันนะ
ไหม
ซื้อ Shopee ประมาณ500
500
เนี่ย1,500เนี่ยพี่
1,500
1,500 เหรอ
จริงเหรอ
เนี่ยเห็นบ้างเป็นพัน
1,500 วัตต์
ไอเวน ผมเห็นมันเขียน1,500พี่
ต่อมาครับทุกคน
ครับพี่เป็ด
ต่อไปกับความเล็กก่อนละกัน
ได้เลยพี่
เรามีนี่มาครับ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เรามีเป็นแบบอันนี้เป็น
อุ้ยอุ้ย
ปากกา
ถุงเท้า
อันนี้ที่ขัดขี้ไข่ป่ะพี่
ถุงเท้า
ไม่ใช่ฝอยขัดหม้อ
ไดโนเสาร์
หรอ
ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่ในนี้มีไดโนเสาร์นะ
ไหนพี่ลองดูไหมมันคือของเล่นที่แบบจำอ่ะแล้วมันจะเป็นคล้ายๆแบบสกุชชี่อ่ะ
โอ
ลองดูไหม้นี่ของเล่น
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยดูมันเป็นแบบเหมือนดินแล้วก็มาปั้นได้ ปั้นแล้วนี่ก็เป็นปากกาแบบ
ได้ ปากกาน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักอันนี้ถ้าใครมีในห้องนี้น่าเท่
น่าจะหาย
น่าเท่
น่าจะหายเพราะว่าคนขโมยเยอะ
ครีเอทีฟใช้แป๊บเดียวหาย
คือดูทรงแล้วยังไงก็เป็นของที่แบบปีใหม่ได้เห็น
ต่อมาครับทุกคนเรามีเป็นแบบเซตแบบ
ครับ
ครับ
อันนี้อะไรครับ
น่าจะที่
ที่ขัดตัว
ขัดผิว
ขัดตัว
ที่ขัดตัวนะครับ
ขัดผิว
แบบใส่สบู่ก็ไม่จะมีฟอง
ขัดตัว แล้วก็แบบ
อุ้ยอุ้ย
กางเกงน้องกวาง
เป็นกางเกงแบบเพนกวินนะครับเดี๋ยวพี่เป็ดเอง
ใส่นอน ใส่นอนได้ไหม อ่ะพี่เป็ดดีกว่า
พี่เป็ดใส่ได้หรอวะ
ใส่ได้
เฮ้ยได้มีให้ยืด
เป็นแบบโอเค
เรามี
โอเค
ใส่ได้เลย
แบบใส่นอนนะครับทุกคนกางเกงแบบใส่นอนน่ารักน่ารักนะครับ
เอาพร้อมนอน
ต่อไปเราได้เป็นแบบ
ที่ตักใส่แมว
ที่ใส่แมวนะครับ
อันนี้ต้องให้ผมแล้วต้องให้ผมแล้ว
เทละไป
จับจ้อง
แล้วก็มาครับตัวแล้วได้เป็นเมาส์นะครับทุกคน
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยพี่
โลจิเทค
อันนี้แพง
400 400 500ประมาณนี้
ผมเพิ่งไปซื้อมา
ถ้าโลจิเทคแบบนี้แพง
เอาทำอะไร แต่การทำที่บ้าน
1,800
1,800อ่ะมา
อันนี้แพงน่าแพงใช่ไหม
แพงพี่แพง
อ่ะวางเบาๆ
ตัวกีตัวจีอ่ะ
กลัวว่าเบา
วางเบาๆ
<laughs>
ผมเริ่มเชื่อพี่เป็ดแล้ว
ต่อมาครับทุกคน
อุ้ยญี่ปุ่นอีกแล้ว
ได้เป็นแบบ
อ๋อที่นวดเท้าที่นวดเท้า
ที่โน้ตเท้า
มันจะเป็นเหมือนของเล่นที่แบบเหยียบแล้วจะเจ็บแต่ว่ามันจะนวดเท้า
เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะพี่อันเนี้ย
จริงๆเพื่อสุขภาพ
มองคุณทำเพี้ย
ผม
มึงมองคุณทำไม
ไม่ได้บอกพี่
เอ้าเราเพื่อนกันนะฆ่ากันเองนะ
เออ
ลืมเหรอสัญญา
อันนี้น่ามาถ่ายคอนเทนต์แบบอดทน
เอ้ย
เอาไอ้ใจลองโดน
ไม่เชื่อว่าเจ็บ
ไอ้กวางลอง
ไอ้กวางน่าจะไหวเปล่า
โอ้ยกวางมึงใส่ถุง
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ลองเหยียบเจ็บไหม
โอ้มันใส่ถุงเท้าก็ไม่เจ็บดิ
ไม่เจ็บมากไม่เจ็บมากพี่ลองแบบไม่ใส่ไม่ใส่
เออไม่ได้เจ็บไม่ได้เจ็บแบบ
ไม่ได้เจ็บมาก
มันน่าจะสบายป่ะ
อุ้ยแต่ไอ้ยี่นี่เจ็บนี่ไม่ได้เจ็บตรงนี้
ไปใช้คอนเทนต์ได้
ก็คือแข่งความอดทนได้ไหม
ได้
ได้
เราไปต่อเรื่อยๆครับทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับได้เป็นนี่ครับ
ฮะ
เป็นเซตแบบกาน้ำร้อนลายหมาชื่ออะไร
โอ้ส
สนุปปี้
สนุปปี้นะครับทุกคนอันนี้ก็น่าจะมีราคานะ
นุปปี้
พี่แบบไม่ได้แบรนด์เดียวกันเลยกับหมูกระทะ
โอ้ยร้านเดียวกันชัวร์ครับ
อ๋อโอ้
ร้านเดียวกันชัวร์
อันนี้เทค
เออ
เดินเขาเรียกว่าเดินผ่านโซนเดียวกันอันนี้เดินแฉบร้านคอมนิดนึง
กัน
ต่อไปครับทุกคนได้เป็นแบบ
เอ้ยเอ้
เอ้ย
หัวโล้นวิ่งหัวโล้นครับ
ย
อันนี้ประมาณ500 กว่าบาท
อยากเห็นไอ้
ให้นายลองใส่
รู้เนี่ย
ผมเคยไปซื้ออยู่ให้
ไม่
จริงเหรอ
อยากเห็นไอ้กวางใส่อ่ะ
ลุงเอ
อ่ะลองเอาใช่
แค่นายใส่มันเห็นภาพไง
ก่อนลบผมก่อน
ถ้ามึงขอกัน
<laughs>
ซามูไร
ซามูไร
ถือปลาแล้วก็ต่อไปครับเอาเป็นของใหญ่2ชิ้นสุดท้ายแล้วคลิปจบไวจัง
จ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเล่าความลับ
ไปต่อครับทุกคนเราได้นี่ครับ
โอ้ยอันนี้ก็แพง
ที่ปรับอากาศป่ะพี่
ไม่แพง
เครื่องกรองอากาศ
เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องฟอกอากาศ
อ่ะ
ลอง search หน่อยครับอันนี้เป็นเสี่ยว
เสี่ยวมี่อ่ะไม่แพงประมาณ 4,000
เสี่ยวมี่
ซิออมิอะไรเนี่ย
มี่
เสี่ยวมี่
เสี่ยวมี่
เสี่ยวมี่อันนี้เป็น
Smart Air
เสี่ยวมี่เป็น Smart Air Purify 4 Compact
ครับ ภูริเฟอร์ครับพี่
นี่ครับ
ราคาอยู่ที่อันนี้เป็น Lite หรือเป็นธรรมดาครับ
เป็น
มีคำว่า Lite ไหมฮะ
มี compact ครับพี่ compact
อ๋อ compact
Compact ครับ
ครับ
รุ่นมาตรฐานครับอยู่ที่พันครับ
โอ้
6,490 บาท
ย
อ่ะมาเดี๋ยวแบกให้
<laughs>
และต่อไปครับทุกคนเป็นที่น่าเสียดายครับอย่างสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเหรอ
ฮะ จริงเหรอกำลังเพลิน
มาจริงปะเนี่ย
เอ็มน่าจะชนะ
เฮ้ย
หมดแล้วนะครับทุกคน
ของไลฟ์เฟน
เครื่องปริ้นเหรอพี่
ไม่
30เครื่องปีนี้
มันเป็นรูปไม่เห็นรูปไม่เห็นยังไม่ชัดเลย
ไมโครเวฟ
ที่ปิ้งขนมปัง
เตาอบ
เตาอบ
เอาไว้อบผ้า
ไฟฟ้าแต่ผมว่าแพงนะ
มันเป็น collab อะ
ลิขสิทธิ์
เฮ้ยใช้ได้2 ปีเลยนะเขาเขียน
ให้ทายเท่าไหร่
ไม่ถึงหมื่น
4,000
5,000
โอ้โห
เท่าไหร่
พี่พุกเอาแต่ละคน
4,000
4,000
20,000
20,000
ซื้อไอโฟนปะเนี่ย
3,000
3,000
5,000ครับพี่เอฟ
800
พี่ใช้คำว่าของใหญ่เหรอถูกไว้หัวยี่อีก
ถูกกว่าเมาส์อีก
อันเนี้ย 6,000 ตีต้อง 6,000 อันนั้น
6,000
1,500 7,000 อันนี้
นี่อันนี้ 1,800
8,000
1,800 เป็นประมาณ 8-9,000
10,000เอา
โอเคมา
ประมาณรวมแล้วประมาณ 9,000 แล้วก็
เฮ้ยนี่ 1,200
ประมาณ 10,000 อันนี้ 10,000 ละ 500
500
โอ้ยอันนี้ 5,000
ประมาณ 15,000
เฮ้ยอันนี้ 500
15,000 500
อันนี้ก็ 500
16,000 16,000
อ่ะกูว่ามา 20,000 เฮ้ยมีนี่อีก
16,000 17,000 1,100
เฮ้ยอันนี้มา 800
200
100 เดียว
หมื่น
นี่อีก
รวม 17,000 เป็น 17,000 แล้วอุ้ยอันนี้อาจจะประมาณ 1,100
อันนี้ 1,100 อ่ะ
อ่ะ
โอ้ยอันนี้ 1,100
อันนี้นับแล้วนะนับแล้ว
อันนี้ประมาณ50 บาท
ตีรวมๆประมาณ 18,000
อันนี้ 10,000
20,000
นับแล้ว
20,000 กูว่า
20,000
20,000
อ่ะไอ้นายว่าอะไรหมดเนี่ย
18,000พี่
20,000
มึงพูดระวังได้ซื้อนะ
16,000 ไอ้17,000 18,000อะเท่านั้นนะ
10,000 ยัง
อ่ะกูว่า 20,000แสดงว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณที่
หู
17,000 18,000 ไอ้นายทายเท่าไหร่
18,000พี่
ไทย 23,000
ผมทาย 20,000
อ่ะ
25,000
กูทาย 20,000 อ่ะมึงทายมึงแพ้ไอ้โกแพ้
ผมแพ้ ผมไม่มีเรื่องเราไม่มีความลับเพราะเล่าให้พี่ฟังหมด
งั้นพี่ก็แชร์เลย
ใช่ เลยไม่มีความลับ
<laughs>
แล้วกูไปไงต่อ
ไม่โกเคยทักไปหาปะ
ไม่เคย
ทักมา Happy Birthday ไง
เอาความจริง Happy Birthday เหรอ Happy เขา พิมพ์ว่าอะไรเขาพิมพ์ว่าอะไร
Happy birthday นะ
HBD ครับโบ
นี่เขาถ่ายรูปมาวะ
เอางี้ดีกว่า
เป็นฮิปฮอป
ไอ้นี่เคยทักหาไหม
ไม่มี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 
ไม่มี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 
ฟอยัง
ไม่มี ฟออยู่แล้วอ้าวผมฟอทุกคนที่เป็นทีม
พอแล้ว
เขายังไม่พอผมเลยพี่
งาน
ใครนะ
เอาไม่เห็นเองต้องบอกค่ะ
พี่กวาง
ไปเวน้อยใจซะแล้ว
ใช่
มันเพิ่งเข้ามันเพิ่งเข้า
โอ้ย
อุ้ยมาแล้วอุ้ยเราลืม
ไอเนี้ย10,000
โอ้โห
มันใช้การได้จริงไหมวะ
เอาก็25,000
เฮ้ยใช้ได้จริงนะ
มึงแค่อะไรกวาง
เออ
ใช้งานได้จริงนะอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับทุกคนนะครับก็สรุปเรานะครับของไปเสร็จมาเนี่ยตอนแรกมันเหมือนทรงจะดี
ใช่พี่
เพราะว่าของมันแบบคือก่อนในที่พี่นายอาจจะไม่รู้ก่อนที่พี่ซื้อมันได้สายผู้แบบติ้งต้องอ่ะ
เดิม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 
แล้วก็แบบได้แบบขนมแบบกูซื้อ 20,000 บาทครั้งที่แล้วได้แบบยูโร ปีโป้
เออ
ช็อกโกแลต
แบบที่พี่ลงคลิปก่อนๆที่ผม
ใช่คือเจ๊งแต่ว่าได้โทรศัพท์เราได้เป็น
ได้โทรศัพท์
iPhone 15 แต่ว่ารวมๆก็ขาดทุนเพราะ
ใช่
iPhone 15 มันมือสองไม่ได้แพงมาก
ครับ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนจะดีเพราะตอนแรกเราได้แบบหูฟังมาก็ดูทรงเฟี้ยว
ดูทรงเฟียวอ่ะ
แต่ว่าพอแบบ
ยาก
ไม่แต่จริงๆอันนี้มันคือราคาป้ายด้วยนะเพราะจริงๆถ้าเกิดราคามันอาจจะ drop
ใช่ราคา
ใช่
กว่าป้ายอีก
รถมันดรอปอีก
เดี๋ยวมันจะมีราคาเซลล์อีกนะทุกคนคือราคาป้ายจะผมว่าอาจโดนนะครับทุกคนก็คืออันนี้เหมือนแบบ
ใช่
ยังไม่รวม
15,000 16,000 อ่ะ
เขาขายพวกอันนี้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่
แล้วก็
เอามาใส่
เอามาใส่มาจัดโปรนะครับทุกคนหรือไม่ก็แบบเอากำเงินกูไป 30,000 อ่ะแล้วก็ไปซื้อ ที่เพอร์ไว
<laughs> ก็กำไรไอ้เหี้ย
แล้วก็มาหลอกส่งกูนะครับก็ยังสุ่มนะว่ากล่องสุ่มไม่น่าเปิดคือเปิดแล้วอัตราเจ๊งเยอะ
อย่าเปิดอย่าเลยอย่าเปิดเลย
ซื้อไปซื้อแบบของที่อยากได้ดีกว่าทุกคนอย่าไปเสี่ยงดวงทุกคนคือถ้าอยากเปิดเนี่ยมาดูผมดีกว่าเดี๋ยวผมเจ๊งให้ดูเอาอะไรไหมครับ
ครับ ไม่ตามธรรมเนียมกล่องสุ่มต้องมีการแจ
แจกอะไรดี
กเป็นพระอาศัยมูลค่าแพงสุดแพงสุดคืออะไร
แจกหูฟังโซนี่ดีกว่าคนได้ใช้กันเยอะ
อะไร 4,000อะไร 4,000
เอามา
เดี๋ยวเราแจกวันนี้นะครับทุกคน
ครับ
ครับ
หูฟังโซนี่น่าจะของแท้นะเพราะจากบริษัทโซนี่ไทยแลนด์
น่าจะของแท้ น่าจะ 4-5 พัน
บริษัทโซนี่ไทยจำกัดนี่คือแบบข้างหลังนี่เลยนะครับก็เอาอยากได้แหละ
ครับ เป็นคำคมแบบ
คำคมปีใหม่ไหม
คม
เอามันเฉยอะดิ
ไง
เอากอน
อุ้ย
ก่อนเกี่ยวกับอันนั้นเป็นไหม
แบบก๊อป โดยต้องมีชื่อทุกคนในสตูเป็นโดย
โอ้โหตาย
ขั้นต่ำ8คนในกร
ก่อนแหละ
8กร8คือ
ก่อนสี่เพราะว่าน้องๆแต่งยากไหม
กรไปได้
เอาก่อนอะไรกันเลยแต่ทุกคน
ขอของ
ขอของจองขอคมนะครับก็เดี๋ยวแจกมันเป็นอันนี้เป็นโซนี่
มีชื่อคนในสตู ครับ
WHCH 720N นะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับแล้วก็เอาอะไรอีกไหมอยากแจกอะไรน้องๆไหมเดี๋ยวติของกู
ครับ ครับ อันนี้เอาไปไว้ห้องครีเอทีฟดีกว่าเพราะน้องกวางเหม็น
อันนี้ไหม เออดี ดี
เว
ชอบ
ลาผมนั่งกับน้องกวางน้องกวางชอบแบบ
ไม่ใช่ฝุ่นมันเยอะฝุ่นมัน
ใช่ใช่
ก็พี่ไปทาโลอ่อนนะพี่โก
เยอะเปล่า
เดี๋ยวต่อไปพี่จะเอาวางไว้ตรงนี้น้องกวางไงแล้วพี่ก็จะ
โอเคข้างๆ
มึงถือไว้เลยเหรอ
ถือไว้เลย
อันนี้แล้วกันนี้เป็นน่ารักน่ารักเตาอบไฟฟ้านะครับทุกคนก็อันนี้ก็เหมือนกันก่อน
ครับ
เหมือนกันนะครับก็เอา2 รางวัลไหมหรืออยากได้อีกไหม
3 รางวัลดีกว่ารางวัลที่1เป็นโซนี่รางวัลที่2วันนี้รางวัลที่3เป็นนี่ก็ได้ครับ
แจกแบบน่ารักถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะทุกคน
คุณ
อันนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเราต้มจากตู้เราได้อันนี้เราก็จะ3 รางวัลนะครับทุกคนก็
ทุกรางวัลมีลายเซ็น
มีหูฟัง อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ3 รางวัลนะครับทุกคนก็เขียนก้อนมานะครับทุกคนว่า
ได้
เกี่ยวกับ
ครับ
อะไรก็ได้เกี่ยวกับสตูน้ำเป็ดแล้วก็ต้องมีชื่อคน
ครับ
8 คน นะครับ
ทุกคนมีลายเซ็น
เดี๋ยวมีเซ็นให้อ่ะ
อันนี้ 4,000 แล้วพี่มูลค่าเพิ่มแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเซ็นเสร็จเอามาไว้ที่พี่ก่อน เจอในกลุ่มครับ
ก่อนจากกัน
ครับเดี๋ยวลาไปด้วยคำคมจากน้องกวางดีกว่าเป็นคำคมปีใหม่นะครับเพราะว่าก็อันนี้ก็ต้นปีแล้วเนาะ
นี่โยนนะ
วันที่5 มกราคมแล้วนะครับ
นี่โยนอีกแล้ว
ก็
เอางี้ดีกว่าก่อนจากกันอยากได้อะไรในปีนี้ ปีใหม่นี้
ครับ
อยากให้แบบชีวิตเราต่างจากปีที่แล้วอย่างไรบ้าง
ครับ
เริ่มจากพี่เอฟก่อนเลยดีกว่า
ก็ขอให้ตัวเองในปีหน้าตั้งใจทำงานหาเงินแล้วก็ปลดบ้านแค่นั้น
ครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขปีใหม่ด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มนะครับ
ครับ
อยู่ข้างๆเสมอครับ
ทุกคนใครเป็นหนี้ก็สู้ๆผ่านไป
แล้วทำไมไม่แข่งตั้งแต่ปีที่แล้ววะ
ปีที่แล้วก็ขยันแล้วได้แค่นี้แหละ
กวางเพิ่งรับปริญญาไปมีอะไรให้ไหม
อยากได้อะไรอ่ะ
สีชอบสีอะไร
ก็สีเทา
ชอบสีเทาไปหาเองแล้วกัน
อ่ะเขียวก็ได้เขียว
โอ้โห อ่ะพี่โก้
ครับพี่
ปีหน้าอยากไง
อยากอยู่กับพี่ไปเรื่อยๆทุกปี
ไม่เขากำลังบอกว่าให้จ้างต่อ
แล้วไม่เอามีอะไรไหมอยากให้ปีหน้าต่างกับปีแล้วไง
ไม่ครับผมว่า
ดีแล้วปีแล้วดีแล้ว
ใช่ครับมันดีแล้วครับที่แบบอยู่ที่นี่
โอเคโอเคอยากได้อะไรไหม
ถ้าอยากได้อะถ้าอยากได้ที่สุดอยากให้พี่เป็ดพักบ้าง พี่หล่ออยู่อันนี้หล่ออยู่ กูคอมเมนต์ได้
อ่ะพี่กวางพี่กวาง
ก็อยากให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอีกเติบโตขึ้นอีก
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝึกให้
ทำไมปีนี้ไม่แข็งแกร่งเหรอ
ฮะ
ไม่แข็งแกร่ง
ก็แข็งแกร่งขึ้นมากๆถ้าเทียบกับต้นปีที่เข้ามาอันนี้ก็เหมือนจะครบปีนึงแล้ว
รีวิวนี่ต้นปีเป็นไงตอนมาแรก
ต้นปีน้องจะเงียบๆถามคำตอบคำ
เราโฟกัสเนาะ
จะไม่ค่อยพูดไม่ก็โฟกัสเด็กใหม่ผมก็จะแบบกดดันแบบแนวแบบคมๆหน่อยแต่ตอนนี้น้องเริ่มมีปากมีเสียง
ทำไมตอนอยู่หลังกล้องมึงโดนด่าอยู่คนเดียวอะ
แม่งเถียงเดี๋ยวนี้เริ่มด่า
ไม่จริง
เริ่มแล้วเริ่มด่าเริ่ม
จริง จริง
เริ่มเถียง
สนิทกันขึ้นสนิทกันขึ้น
สนิทกันขึ้น
เอ้
เอ้ยมือไม่ต้อง
คนอื่นมีเยอะแยะสึกไปดูไอ้เฮียนี่เป็นตัวอย่าง อ่ะพี่นายครับ
นายก็อยากได้รอยยิ้มของทุกคนแหละ
ว้าย
ใช่ก็เป็นมาทำใหม่ด้วยมาเป็นสมาชิกใหม่ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขก็จะพยายามอัปเกรดตัวเองให้มันดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าก็ยังศูนย์เดี๋ยวก็จะเก่งไปเรื่อยๆแหละ
โอเคแล้วก็สำหรับผมก็ขอให้ปีหน้าแบบทุกคนมีความสุขเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอให้แบบ คืออย่างที่บอกว่ารู้ว่าประเทศไทยมันเครียดรู้ว่ามันทำงานเครียดครับช่วงนี้แบบเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีบ้างเพราะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะครับก็เครียดทุกคนแหละก็ถ้าเครียดก็สามารถเข้ามาแวะเติมความสุขที่ช่องเราได้นะครับอาจจะแบบคลิปไม่ได้นานมากชั่วโมงนึงก็พยายามทำให้มันยาวอยู่ครับทุกคนก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนานๆแต่ถ้าบางทีมันสั้นก็ ใจเย็นๆ บางทีคลิป30 นาที
อันนี้คือยืดแล้ว
แม่งคอมเมนต์ ไอ้กูรอตั้งนานรอทั้งวันรอมา 3-4 วันมึงให้กู30 นาที บางทีมันก็แล้วแต่แล้วก็มีหลายๆอันแล้วก็บางทีเราอาจจะมีแบบลงคลิปช้าบ้างแต่เราก็ลง
นะ
ได้ขอโทษคนที่แบบบางทีแบบซื้อเขาบางคนเขาตั้งแบบ จะซื้อข้าวมารอไงบางคนที่เป็นวุ้นเส้น เราลงช้ามันอืดขออภัยด้วยนะครับก็แต่ลงคลิปแน่นอนนะทุกแต่ว่าอาจจะมีช้าบ้างนะครับก็กำลังแบบหาคนเติมเรื่อยนะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากแล้วก็ขอให้แบบพวกเราทุกคนสมปรารถนาที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับ
2069
ก็ขอให้เป็นปีที่ดีอะไรที่ไม่ดี
ครับ
ทิ้งไว้
ใช่
ขอให้มันหายไป
หายไปเลย
ใช่ครับ
ไอ้โก้ไปไหนวะ
ผมอยู่นี่ ไม่หายไปไหนผมอยู่
แสดงว่ายังดี
ผมยังเป็นคนดีอยู่
ถ้าไม่ดี
ถ้าไม่ดีผมหายไปแล้ว
ก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่เอามา เที่ยวแซ่ต้องแพลางนะครับเพราะว่าลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ปีใหม่ครับ
แม่ย้อย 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 แม่ย้อย